สวัสดีครับผม Last Shot Channel และยินดีต้อนรับเข้าสู่มอส เฮ้ย ไม่ใช่ สวัสดีครับผมมอส และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Last Shot Channel ครับ ครับผมแล้ววันนี้ Last Shot Channel ก็มาอยู่กับ โอมาครับใครไม่มา โอมาใครไม่ไปโอไปใครมาโอไม่มาใครไปเราไม่มานะครับ ครับผมแล้วเรามาพบกับ ไอเทมทั้ง6เซตกันเลยมาดูกันว่า มีไอเทมอะไรกันบ้างนะครับหลักๆเลยก็จะมีเจาะเกาะสีเหลืองนะครับที่เป็นเวลาเราตีเนี่ยมันจะลด เกาะของเขาลง แล้วก็ทุกเซตจะมีรองเท้าวิ่งเร็วนะครับยกเว้นเซตที่2ที่จะเป็นรองเท้าป้องกันนะครับ แล้วส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นเกาะเขียวที่เอาไว้เด้งเลือดครับแล้วก็เสื้อเผานะครับที่จะมีเกือบทุกเซตเลย ที่จะต่างออกมาก็จะเป็น ดาบคิสีม่วงครับของไอเทมเซตแรกนะครับเกาะ เป็นรองเท้าที่เป็นป้องกันเนาะ แล้วก็เกาะแองจิสที่จะมีแค่2เซตคือเซต3กับ เซตที่6นะครับแล้วก็หมัดกับเกาะวิ่งเร็วเสื้อเกิดครับที่จะแตกต่างกันออกไป อยู่ไม่กี่ชิ้นครับหลักๆก็จะมีอยู่ ที่เขาออกกันมากๆเลยก็จะเกาะสีเหลืองรองเท้าวิ่งเร็วครับแล้วก็เกาะเขียวแล้วก็เกาะเผา4ชิ้นเนี้ยเป็น4ไอเทมหลักของ โอมาเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูแมท ที่ผมจัดไว้จะเป็น เหมือนกับ ของทาร่าเลย ครับผมเรามาดูกันที่แมทแรกเลย1กับ2ที่ผมจัดให้1กับ2มาแมทกันเพราะว่า มันมีเฟลิตทูกับคิคล้ายๆกัน ผมก็เลยจัดให้มันมาอยู่ด้วยกัน แล้วเรามาดูว่า เซตไหน จะได้ไปต่อ ครับผมและผลก็คือ เซตไอเทมที่2นะครับได้ไปต่อเพราะว่า ดูจาก รูปการแล้วเซตที่1เขาไม่มีของป้องกันเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับจะเป็น damage ทั้งหมดเลย ซึ่งตัวโอมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัว damage ซะทีเดียวเพราะถ้าเราไม่พิ้วจริงๆเนี่ย มันก็ไปไม่รอดครับ ก็คือถ้าวัดกันได้เลยว่ายืนประจันหน้าเนี่ยผมว่าเซตที่2ยังไงก็ต้องทนกว่าอยู่แล้วนะครับมีเกาะทั้ง2ชิ้นเลยครับผมเรามาดูสาย B แมท B กันว่า ไอเทมเซตที่ 3 กับเซตที่ 4 เนี่ยอันไหนจะ แจ๋วกว่ากันโดยเซตที่ 3 กับเซตที่ 4 เนี่ยความต่างของมันอยู่ที่ ไอหมัดกันตายกับเกาะเกิดใหม่เดี๋ยวมาดูกันว่า หมัดกับเกาะใครจะโหดกว่ากัน
Crush you! Away, away! Away, away! Crush you! KO! Into the fray! Crush you! Crush you! Petrify! Into the fray! KO! KO! I can still fight!
ครับผมก็ได้มาแล้วนะว่าเป็นเกาะที่มันจะได้ผลดีกว่า ตัวหมัดนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าตัวโอมาเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้ความฟุกสักนิดนึงต้องใช้ดวงหน่อย มันจะมี skill passive ของเขาที่มันจะเป็นการขัด stun เป็นการ stun ทำให้มันไป break skill ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ได้ เพราะงั้นมันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเคไปดูเซตไปดูแมตช์4กันว่าเซตที่ 5 กับเซตที่ 6 ใครจะแจ๋วกว่ากัน ตัวความต่างของเซตที่ 5 กับเซตที่ 6 เนี่ยมันจะอยู่ตรง โล่ เซตที่ 5 เนี่ยจะมีโล่ฟ้ากับจอเกาะ ส่วนเซตที่ 6 เนี่ยจะมี เสื้อฟ้ากับเกาะแองจิส โล่ฟ้ากับโล่แองจิสเนี่ยมันต่างกันตรงที่อันนึงเนี่ยเวลาตีไปแล้ว มันจะทำให้เราตีช้าลงส่วนแองจิสเนี่ยเวลาเราตีไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ เราเดินช้าลง คือเซตที่ 6 เนี่ยมันจะเป็นเซตของ การไล่ก็คือจะทำให้ จับเขาได้ดีกว่าเพราะว่า ไอ้เกาะฟ้าเนี่ยมันเวลามัน skill แล้วมันตีไปเนี่ยมันก็จะมีวง สีเขียวๆขึ้นมาทำให้เขาเดินช้าถ้าอยู่ในวงแล้วก็ถ้ายิ่งถ้าเขาตีเราเข้าไปอีกมันก็จะยิ่งเดินช้าลงไปอีก ส่วนเซตที่ 5 เนี่ยมันจะเป็นเซตที่ค่อนข้าง ไฮบริดก็คือทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้งป้องกัน มาดูกันว่า 2 เซตนี้ เซต damage เซต burst damage กับ เซตที่เป็นเซตเดินช้าไหนจะแจ๋วกว่ากัน
Away, away! Up and up! Crush you! Up and up! You! Into the fray! Into the fray! Crush you! KO! Away, away! Into the fray!
ครับผมและผลของเซตนี้ ก็ได้เป็นเซตที่ 5 นะครับ ได้คะแนนไป แล้วก็เราก็ได้ 3 เซตไอเทม ที่จะเอามาแมทพบกันหมด มาดูกันว่า ใครจะได้เป็นผู้ชนะเลิศในแมท ไอเทมโอมานี้นะครับ มาดูแมตช์แรกผมจะให้ A กับ C มาเจอกันก่อน โดย A กับ C เนี่ย เขา ก็ต่างกันไม่มากนะครับ คือไม่มีเกาะเกิด แล้วก็ต่างกันที่รองเท้า แล้วก็ไอเทมที่เป็นไอเทมทำ damage ครับ มาดูกันว่าเซตไหนจะแจ๋วกว่ากันเนาะ ไป ครับ ผู้ที่ได้คะแนนนำไปก่อนก็จะเป็นเซต C นะครับ ที่ได้คะแนนนำไปก่อน มาดูกันที่เซตต่อไป B กับ C ดูกันว่าก่อเกิดใหม่กับ โล่ฟ้า อันไหนจะแจ๋วกว่ากัน
Always forward, never back. Away, away! Stunning! Up and up! Up and up! Into the fray! Stunning KO! Up and up! Away, away! Up and up!
ครับผม ผลของเซตนี้ก็จะเป็นเซต C นะครับไม่ใช่เซต B นะครับที่เขาได้ไปที่เขาได้คะแนนไป ว่าสังเกตได้ว่า ตอนแรกผมคิดว่าผมจะชนะแล้วล่ะ ดูจาก เลือดแล้ว ผมว่ายังไงผมก็ชนะแน่ แต่ผลปรากฏว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา ดัน break skill ผมได้เยอะกว่า คือผมออก skill แทบไม่ได้เลย skill damage มันไม่พุ่งออกไปก็คือ เลยโดนเขาตีตาย ก็เลยเป็นเซต B ที่ได้ไป คือตัว ormarr มันเป็นตัวขาด skill อย่างว่าแหละครับ มันต้องใช้ดวงด้วย โอเค เรามาดูกันที่เซตสุดท้ายเลย คู่สุดท้าย ระหว่าง A กับ B ว่าใครจะเป็นผู้ชนะของแมตช์นี้
My blood rage is over 9,000! Stunning! Stunning! Crush you! Into the fray! I can still fight! Up and up! Petrify!
ครับผมก็ดูนะครับว่า ดันเป็นเซต A นะครับที่ชนะไปเพราะงั้นผม เลยให้ทั้ง3เซตเนี่ย เอาไปเลือกดูแล้วกันว่าเพื่อนๆเหมาะกับ ไอเทมเซตไหนมากกว่ากันครับ ครับผมไม่ได้ผู้ชนะนะครับสำหรับ แมตช์ไอเทมนี้เพราะว่าโอมามัน วัดค่อนข้างยากครับมันเป็นตัวที่ break skill คนอื่นค่อนข้างดีเพราะงั้น มันก็เลยจะวัดยากหน่อยโอเคงั้นผม ให้ทั้ง3เซตนี้เลยแล้วกันเป็นที่1ในดวงใจให้เพื่อนๆเอาไปเลือกเอาเองว่า เพื่อนๆจะเล่น อันไหนดี เนาะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเซตไอเทมทัวร์นาเมนต์โอมาครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ ผมมอสลาสช็อต Channel ครับสวัสดีครับ
Fuel my fury! Crush you! KO!